สวัสดีครับพบกับทิวพยอดครับ วันนี้จะพามาชมพระกรุนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ ซึ่งเป็นพระสมัยทวารวดีนครจำปาสีครับ มีอายุกว่า 1,300 ปีมาแล้วนะครับ ก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ